เราว่ากันต่อโอดูเวลาพักตรงนี้อีกทีดีกว่าเดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี ดึง ดัน ดม ทุกลมหายใจคือคอนเทนต์ ยาดมตรามิงส์ ยันฮีเมล่าครีมช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ผิวดูกระจ่างใส คิว พี น้ำสลัดโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม แว่นท็อปเจริญกว่า สองพัน สาขามากที่สุดในอาเซียน ฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ฟิล์มเซรามิกพรีเมียมเพื่อรถ อี วี ยุคดิจิทัล
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ร่วมออกเดินทางสู่การค้นหาตัวตนและออกแบบการท่องเที่ยวที่เป็นคุณไม่ซ้ำใครผ่าน ห้า โซน Staycation กับ ดี เอ็น เอ Travel Fair and Festival สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กันยายนที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะมีแผลในปากและลิ้นหมวยใช้ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนแก้แผลในปากและลิ้นยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอนหกทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
ไลออน ห้าสิบห้า ปี แจกหนักจัดเต็มกว่า เจ็ด ล้านบาท แจกจริงรางวัลใหญ่รถเทสลา มอเตอร์ไซค์ทองคำทุกสัปดาห์ เพียงซื้อสินค้าไลออนครบทุก ห้าสิบห้า บาท ส่งใบเสร็จผ่าน ไลน์ at Lion Family ถึง สามสิบ กันยายนนี้ ส่งเลย
น้ำมะขามไอวี่อร่อย ด้วยมะขามแท้จากธรรมชาติ และมีน้ำบ๊วยด้วยนะไอวี
และนี่นะครับคือรายการใหม่แกะกล่องที่จะมาชูรสชีวิตรัก ให้พวกคุณทุกคนได้กระชุ่มกระชวยกัน
ทางอำนาจอนันต์ พร้อมจะจับมือกับกลุ่มดินกรุ๊ปลงทุนผลิตรายการโดยที่เรามีเป้าหมายจะขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศ
ความรักมันไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามแค่ตอนแรกเจอ แต่ความรักมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรักกันค้นหาอนาคตร่วมกัน
ถ้าเรายังปล่อยปละละเลยภัยจากยาเสพติดก็จะเข้าถึงบ้านคุณ
เพนนีหมอบลง เพนนี คุณเพนนีได้ยินไหมคะ
เรากำลังจะซื้อหุ้นอำนาจอนันต์
มาจะอยากได้สถานีอำนาจนั้นไปทำไมอะ
เราจะเทคโอเวอร์
โลกหมุนรอบเธอ จันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
พิมพ์อย่ายอมให้ใครมาบังคับ ชีวิตเราเราต้องเป็นใหญ่
คิดแบบนี้ไงสามีคุณถึงหนีไปมีเมียน้อยไง
ผู้หญิงที่รู้จุดอ่อนผู้ชายอย่างใจเริง เขารู้ว่าจะต้องควบคุมหรือชักใยผู้ชายยังไงได้บ้าง
ถ่านเก่าๆจากไม้ผุๆมันไม่มีทางลุกโชนขึ้นมาได้หรอก
อยากรู้นะ ว่าจะนิ่งได้อีกนาน
เลิกบุญ คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
โปรแรงแห่งปีที่โลตัสลดแรงแห่งปีผนึกกำลังกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แบรนด์และร้านดังโลตัสคอยเพิ่มค่า สามสิบ เท่าถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ลุ้นเที่ยวเกาหลีฟรีเพียงแลกหนึ่ง coin ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่โลตัส
พร้อมไหม
พร้อม ยางแน่นอะ
โห เครื่องแน่นมาก เข้มข้น เหนียวนุ่ม นิชชินคัพนูเดิลเครื่องแน่นเต็มครับ อร่อยเต็มคำ
อิชา comeback พรชิตาก็ comeback ค่ะ
Dream World ชวนสนุกจุใจกับเครื่องเล่นไม่จำกัดรอบ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สนุกไม่ยั้งมันจัดเต็ม หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้ สุขสนุกทั้งครอบครัวที่ Dream World
เนสเล่เอ็กซ์ตรีม สุดเตรียมทุกคำ กับ dark choc brownie นุ่มหนึบเซอร์ไพรส์ทุก layer ทั้งสองรสชาติ อร่อยมาก แค่เป็นตัวเองให้สุด dream และใหม่ Extreme After You Shibuya Honey Toast ลองเลย
เรื่องเล่าเช้านี้